วันนี้เราจะมาปลูกต้นพันธุ์หอมบั่วเลยกันนะคะ โดยต้นพันธุ์ที่เราจะนำมาปลูกในวันนี้ เป็นต้นพันธุ์ที่อยู่ในกล่องพัสดุค่ะ เป็นต้นพันธุ์ที่ถูกตีกลับมา ซึ่งต้นพันธุ์นี้ถูกตีกลับมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มกรานะคะ และวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด มกราค่ะ อันนี้จะเป็นต้นพันธุ์ที่อยู่ในกล่องนะคะ เมื่อเราเปิดออกมาแล้วต้นพันธุ์มีลักษณะใบเหลือง ให้เราเด็ดใบเหลืองและช้ำออกนะคะ และเราก็จะมาแยกต้นนะคะ ที่เป็นกอออกจากกัน ให้มีลักษณะเป็นต้นหนึ่งต้นแบบนี้นะคะ และตัดรากออกนะคะ เราจะตัดรากออกให้สั้นประมาณนี้นะคะ เพื่อให้รากงอกใหม่นะคะ และเราก็จะมาลงปลูกในดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาทดลองปลูกให้ดูในถุงที่เราใช้เพาะชำค่ะ เนื่องจากเราเตรียมแปลงไม่ทัน เรายังไม่มีแปลงลง แล้วก็เราไม่ได้เตรียมตะกร้าไว้ค่ะ และเรามีถุงไว้เราก็เลยเอามาลงในถุงนะคะ ในทุกๆต้นนะคะ เราจะต้องตัดแบบนี้นะคะ เราจะลอกใบออก ในกรณีของคนที่ต้องการตัดใบออกเพื่อให้ใบมันมีลักษณะตรงเลย ก็สามารถตัดได้นะคะ แต่เราจะไม่ตัดออกค่ะ เพราะการปลูกโดยใช้ต้นพันธุ์ของเราเป็นต้นพันธุ์ที่ยังสดอยู่ค่ะ ต้นพันธุ์ที่สดนี้ก็คือเขาสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้เลยค่ะ แต่ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ระยะ เจ็ดถึงสิบ วันแรก ใบที่เหลืองจะเริ่มเหี่ยวและแห้งลงไปนะคะ ซึ่งถ้าเหี่ยวแห้งลงไปจะเป็นสภาวะปกติค่ะ เพราะระยะนี้รากเขาจะยังไม่เดินนะคะ หลังจากผ่านไปได้ สิบ วันแล้วอะค่ะ เมื่อรากใหม่ของเขาออกมา แล้วเขาเริ่มหาอาหารเองได้อะค่ะ ตอนนั้นใบจะมีลักษณะสีเขียว จะเริ่มมีใบเขียวงอกมาใหม่นะคะ ส่วนใบพวกนี้ค่ะ ที่เราไม่ตัดออกเขาก็จะเริ่มแห้งไปค่ะ การลงปลูกต้นพันธุ์นะคะ สามารถลงปลูกในที่โล่งแจ้งได้เลยค่ะ ขอเป็นที่ที่มีแดดออก โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีแดดประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าใบจะได้รับการสังเคราะห์แสง และจะทำให้ใบแข็งแรงค่ะ ใบตั้งตรง ถ้าเรานำต้นพันธุ์ไปปลูกไว้ในที่ร่มนะคะ ใบจะล้มได้ค่ะ จะไม่แข็งแรงจะอ่อนแอ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือการรดน้ำค่ะ หอมบั่วเลยนะคะ เป็นหอมสายพันธุ์ที่ชอบน้ำแต่เป็นระดับปานกลางนะคะ คือชอบน้ำชุ่มชื้นแต่ไม่แฉะค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำให้น้ำในพื้นที่ปลูกของเรามันแฉะเกินไป การเจริญเติบโตของเราจะช้าค่ะ ต้นจะเหลืองจะแคระจะแกรน เราจึงควรควบคุมน้ำให้อยู่ในระดับที่พอดีนะคะ คือ มีความชื้นที่พอดีไม่แฉะจนเกินไปไม่ทำให้เกิดน้ำขังอยู่ในแปลงค่ะ หลังการปลูกนะคะ ระยะประมาณ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันระยะนี้นะคะ เราสามารถเติมปุ๋ยได้ค่ะ พรวนดินรอบข้างได้ค่ะ ในกรณีนี้ที่เราเอามาให้เป็นตัวอย่างก็คือจะเป็นดินในถุงนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้มีการเติมปุ๋ยอะไรมากนัก แต่ว่าถ้าระยะนั้นเราอาจจะมีการนำปุ๋ยคอกมาโรยบางๆเบาๆค่ะ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้เขานะคะ เพราะว่าเขาหาอาหารกินได้แล้ว เราก็ต้องเพิ่มอาหารให้เขาหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นที่การหาอาหารของเขามีจำกัดค่ะ มันไม่ใช่อยู่ในแปลงดินที่เขาสามารถหาอาหารเพิ่มต่อเองได้ค่ะ สำหรับคนที่นำต้นพันธุ์ไปปลูกใหม่นะคะ ในระยะหนึ่งเดือนแรก อาจจะรู้สึกว่าต้นพันธุ์เติบโตล่าช้านะคะ อาจจะรู้สึกหมดหวังหมดกำลังใจ คิดว่าปลูกไม่เป็นปลูกไม่รอด ต้นพันธุ์มาปลูกแล้วไม่สวยงามนะคะ ไม่ใช่เลยค่ะ ระยะนี้นะคะ เป็นระยะรอคอยค่ะ เมื่อต้นพันธุ์อายุครบ สามสิบ วันแล้วนะคะ หลังจากเข้าสู่ในช่วงของเดือนที่สองนะคะ การเจริญเติบโตของต้นพันธุ์จะรวดเร็วมากค่ะ เร็วจนถ้าสมมติว่าเราแบบไม่สนใจเขาปล่อยปละละเลยเขาเนี่ย แล้วเรามาดูเขาอีกทีเราจะรู้สึกว่าเขาสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยปลูกนะคะ อยากทดลองไปปลูกนะคะ สามารถสั่งซื้อต้นพันธุ์ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สั่งไปแล้วแล้วได้ต้นพันธุ์เหลืองไม่ต้องตกใจนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ สามารถลงปลูกได้ปกติค่ะ ทางเราก็ปลูกต้นเหลืองแบบนี้เช่นกันค่ะ